สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปที่ไหนกันดีคะ
ตำส้วมฮะ
ส้มตำลึกลับอีกแล้ว
ส้มตำลึกลับที่ไม่ลึกลับ
ส้มตำหลบมุมโอ้
มันชื่ออะไรนะมันชื่อร้านอะไรนะ
ก็ส้มตำหลบมุมไง
หลบมุมใช่ไหม
ใช่ชื่อว่าหลบมุมเลยกล้องหน้าอ้วนมากเลย
ก่อนกินขอนอนก่อน
อยากได้ GoPro
โกเปอร์
อยากได้ GoPro
เออมันมีไม้เซลฟี่นี่ที่แบบว่าไม่เห็นแทบจะไม่เห็นไม้อ่ะ
ไม่น่ากล้องยิงสตาร์3.0
ใช่ ใช่ใช่360 องศา
เอาไปแบบ เก็บ
เห็นที่ว่าควานช้างเขาขี่บนหลังช้างอ่ะแล้วก็ เห็นรอบช้างเลย
เออเลิศนะ
เขาใช้กัน
ดู
ใช่
ทุลักทุเลวันนี้พี่ก่อได้แซงรถตู้รถ10 ล้อรถตู้รถ10
เออ
ล้อมาแล้ว
ความส้มนะความส้ม
ประมาณ ประมาณ87 คันนะคะตอนนี้แซงมาแล้ว
ต้องพูดให้มากครับ
เออ
พี่มาแซงเหรอ
แม่งมาไป
ที่บ้านจะแซงเหรอ
รถตู้จะแซงเราใช่ไหม
เลยครับไปเลย
เออ
เราเล็กพริกขี้หนูนะ
เราแซงมากค่ะเราแซงมาแล้วนั่นแหละอย่างที่บอก ออกจากศูนย์มาเอาระยะทางประมาณ1 กิโลพี่ก่อแซงไป87 คันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
รถตู้ไปแล้ว
ชวนกินเขาไปกินในเมืองเออ
เราเอามากินข้าวอันนี้รถตู้พอดีไปรับเจ้านายด้วย
เออ
เออแล้วก็
คุณแจ็คสิ้นหวังนะคะกับแม่เบิร์ดก็เลยต้องไปรถตู้
ใช่เพราะว่าต้องไปรับเจ้านายแล้วก็ต้องไปรับพัสดุภัณฑ์ที่ จะมาห่อ
อ่า
ของ
โอ้ยของอะไรนะของอะไรนะ
ของอะไรนะ
เออ
อย่า
เตรียมการจัดส่งสินค้ายังผลิตไม่เสร็จเลยนะ โรงงานเราต้องเซตระบบก่อนแม่นะคะ เออ
เพราะว่าน้ำจะท่วม
เรื่องของเรื่องคือต้องไปเอากล่องเพราะว่าน้ำจะท่วมนะคะ ไปรษณีย์ใช่ไหม
ตรงข้ามกับไปรษณีย์ร้าน
อ่าเป็นร้านตรงข้ามไปรษณีย์เอาร้านที่ขายของนั้นใช่ก่อน
ใช่ใช่
อ่าร้านนั้นเขาจะขายอุปกรณ์ในการแพ็คส่งต่างๆแล้วเราสั่งกล่องไว้นะคะก็ต้องไปเอา
แล้วก็ ค่อยไป ไลฟ์ประมูล
อ่าใช่ ตอนฉันอาจจะไปเล่นน้ำเลยเปิดที่ในน้ำเลยเปิดไหลลงน้ำไปเลย
นี่
ไปแบบหีเปี้ยนะกะ
เออ
เออไปยังนะกะ
แล้วพี่เต้ยหามมาเปียกนะ
ไปเจ๊ๆอนากาเธอเพราะว่าเขาจะได้ประมูลเสื้อแบบน่าสงสาร
เออ
มาแล้วตากล้องแล้วมาหามเปียก
เออ
เอ
นะ
เออกระเปียหมดอากา
อ
โอ้ เอาแล้วตา
โฮฮะโฮฮะกัน
ไปฉีดวัคซีน HPV กันก่อนค่อยลง
เออ
คือซูชิหนู
กัน มะเร็งปากมดลูกต่างๆเชื้
เออ
ก็มันเข้าห้องกะ
มันก็เข้าหมดอะกะลูก
อไวรัส HPV น้ำสกปรกน้ำโคลนอะไรเงี้ยอันตราย
สุกเลยจริงๆ เข้ามาใน
ปัจจัยเข้าหูขี้ก็เป็นมะเร็งหูขี้ด้วยนะ
โห
เดี๋ยวอูเจียผมจี้เกไทยคลิปเลย
อุ้ย
เป็นวิทยาทานค่ะ
เออพี่เดียว
อ๋อโอเค
ความรู้
โอเคโอเค
เออ
เวลาเวลามี
อันนี้ช่องส่วนตัวไม่ต้องเกรงเยอะเอ
เออ
อ๋อ
อช่องส่วนตัวต้องเกรงเยอะ
เวลาชายหญิงมีเซ็กกันปัจจัยบัดล่างขี้เปี้ยไม่หญิงก็มีโอกาสเป็นนะ
เราติดเชื้อต่างๆนะ
คือนั่นยังเป็นตอน
อ๋อ
เออ
ไม่รุ่นอ่ะ
เออ
วัยรุ่น
แต่เดี๋ยวเขาต้องสะอาด
อ่าเธอเป็นอยู่เหรอ
เออถ้ามันพ่นไว้หลุดปุ๊บขี้เปี้ยมันก็ไม่ค่อยมีนั่นนะ
อ๋อมันจะเป็นแค่ตอนวัยรุ่นเหรอ
อ๋อ
ใช่เพราะมันอวัยวะมันเติบโตมันผลัดมันต่าง
อ๋
อ๋อ
ความรู้ความรู
คุณรู้
้
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งก็มา
อัดไว้หมดแล้ว
อ๋อ
คุณหมอกระต่าย
สิ่งที่คุณพูดเราอัดไว้หมดแล้ว
เราได้บันทึกไว้หมดแล้วค่ะ บันทึกคำให้การ
ก็ผมถึงบอกว่าแค่อ๋อไง
แม่ก็คืออันนี้อยู่ในหลืบจริงนี่
แล้วก็
ถึงแล้วตำแซบหลบมุม
ตอนเย็นนี้ก็คือ
เออ
หลบจริง
หมด
เป็นมาล้อเป็นมาล้อ
ลบไม้ลบไม้
น้องๆมาทำอะไรลูกพนักงานต้อนรับเหรอ
ตำส้ม
ลบไม้ลบไม้
เป็นมาล้อตำส้มเป็นมาล้อ
เราตำส้มเหรอ
พนักงานต้อนรับเหรอคะ
โอ
เข้าเลยดีกว่า
เคอยู่ในบ้านเลยจ้ะ
เออ
จอดนี่
จอดใกล้ๆก็ได้นะ
นี่ก็ได้นี่
เอาจอดในห้องก็ได้นะ
เออจอดนี่ก็ได้ เออแต่จอดในห้องไม่ได้เลยดีกว่า
กว่ามีคนเข้ามา
ปุ่งเข้าไปเลยฝากมาแบบเป็นถ้วยเลยนะเลิศมาก
ฝากมารีวิว
ใครนะฮะของใครนะฮะ
อันนี้ตำ
หอย
พี่ยม
กุ้งสด
คุณนิยมคำวัง
โอ้
งั้นถาม
ใช่
แม่ก้าว่ามีใบขิงก็
มีไหม
นะจริงเหรอ
มันต้องใบก้อมก่อนเหรอ
ใช่ ยำหน่อไม้พี่ยมแกทำเพชรอยู่แล้ว
อืมรส
ปลาร้าเลิศใช่ไหม
รส
แล้วก็ไม่จิอันนี้สักทีนะ
เออ
จีได้ยัง
จิแต่ของเจ๊ยมเนี่ย
จียัง
อืม
ไก่เลิศมาก
จีเบาๆ
สั่งไก่มาเพิ่มก็กลัว
ไก่ดูฉ่ำมากเลยทุกคน
ใช่
อบกะ หัวมา
ใช่ไหม
เหลาหอย
เธอเป็นคนสมองสแมัเหรอ แล้วเขาไม่สมองสแมัเธอเหรอ
อืม
<laughs> เออว่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนดึงๆเนี่ยแหละเมื่อกี้
อืม
เธอเป็นลูกล่าไงเธอเป็นเหมือนฉันไงลูกล่าจะเป็นอย่างนี้สมองสแมั
อร่อย แซ่บ แซ่บปอ
อืม
คือหยอกคนหน้าตาดีไปก่อนดี
สัมภาษณ์สัมภาษณ์โอ้
โอ้รู้สึกก็
โอ้ยมอแหก
ยสบายแล้วบอย
โอ้สวยแค่ทรงผมได้ดู
พี่เซ็ตผมไม่บอกกันเลยลูกนะคะ
กว่าบันรอตลอดเวลา
เออ
เออมันแบบได้
เมื่อกี้ส้มตำเป็นไงบ้าง
ก่อนนะ
เมื่อกี้ส้มตำเป็นไงบ้าง
อีส้มตำแซ่บมาก
แซ่บมะ
มาอีกแล้ว
เออไปไหนอะเธอ
พูดเลยไม่ได้
สำนักงาน
ทางรัฐ
เลย
ขาย
ทางรัฐ
อ๋อเดี๋ยวผมอยู่ซื้อตีนี่ครับ
อ๋อทางรัฐเหรอ
โอ้เมื่อกี้ก็
อ๋อพี่ก่อนจะซื้อแปลงนี่นะลูก
เสร็จแล้วล่ะเมื่อกี้
เปิดยิ้มบอก
คำเมื่อกี้ก็หมด
ได้ยังเนี่ย
เปิดยิมประจำอำเภอห้างฉัตรเหรอ
กู SME
อันนี้เขาปลูกอะไรกล้วยไม้เหรอ
มาเปิดยิ้ม
ปลูกต้นไม้เธอ
ตอนห้างช้าจะสนใจ
เยอะ มองเยอะ
ไม่ใช่เป็นต้นไม้ไม่รู้มันเลื้อยได้องุ่นหรือเปล่า
แรกๆนะ
เลยเลยใช่ไหม
และต้องขัดใจคืนทุนเพื่อหวย
ใช่มันเลื้อยน่ะเป็นไม้เลื้อยน่ะมันมีก้างอ่ะเมื่อกี้
หลังจากนั้นเขาจะกินสบาย
ตีหนักมาก
เราจะไปซื้อ
เบอร์เกอร์แรก
เกลือแร่ที่เซเว่น
เกลือแร่ให้แอดพี่เดียนะคะเพราะว่า
เอ้ยโผล่ตรงไหนเนี่ย
เป็นไข้จนหมดเหื่ยวหมดแหง
อ๋อ
เอาเซเว่น
ระวัง
อ๋อโผล่ด้านหลังพอดีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมเธอรู้ทางอ่ะทำไมเธอเก่งอ่ะ
แล้วเราก็จะกลับมาทางนี้นะ
อ๋อ
เออทำไมเธอเก่งอ่ะถ้าเป็นฉันฉันก็งงแล้วตะกี้คือในใจตายก่อนจะไปเซเว่นต่อก็ไปเข้ายูเทิร์นแล้วก็ยูเทิร์นกลับแล้วก็
อ๋อ
เออ
ยูเทิร์นไปแล้วก็ยู
นู่นน่ะ
เส้นประจำครับ
เทิร์นมา
คิดถึงเซเว่นปุ่นอะตัว
อ๋อ
น้ำมันแกนี่
เมืองห้างชาร์จปุ่นอะ
ปาน่ะคิดถึงเซเว่นนี้แต่พอกอบบอกว่าเซเว่นหลังอำเภอเราก็คิดถึงตรงนู้นเหมือนกัน
ใช่ใช่หาเส้น
ไปดูซิมีโพคารี่หรือเปล่า
พวกคารี่เหรอ
มีอยู่แล้ว
โพคารี่
เป็นยังไงอ่ะ
โอคาริอันนี้ร้านขายยาอยู่นี่โลสู
ขวดสีน้ำเงิน
คล้ายๆเกลือแร่เนี่ยกะ
ขวดสีน้ำเงิน
ซื้อให้เขาเลือก
หวานแบบ
อันนี้ปะกินเออเออ
เนี่ย นี่มา
ของใหม่ไงเขาคนเขาอา
อันนี้มันดีมากบอกเลยดูซึมได้ดี
อ่า
จจะไม่คุ้น
ไปลองแต่เขาอาจจะไม่คุ้นเคย
ครับ
เดี๋ยวฉันโอนให้ป้าจุ้ย100ใช่ไหม
ขอบคุณครับพี่
อ๋อโอเคจะยืม100ใช่ไหม
ไปครับไปละปิดสาย
จะได้ง่าย
ไปร้านขายยา
เลย นักเรียนต่อ
ๆรอขอยอ ให้ก่อนเดี๋ยวดูสิยอ โอ้ไม่ใช่รถสแกนอยู่ลงมา โอ้ร้านขายยาอยู่ข้างนี้พอดีหน่อเลิศหน่อ
ใช่ใช่ใช่
พี่จุ้ย100 บาท เรียบร้อยนะคะ
ข่าวจีวรไว้
มันมีการเตือนฉันด้วยว่าเมื่อกี้ฉันโอนไปให้เธอแล้ว
โอไปแล้วใช่
อยากจะบอกว่าเสือก
อ้าวไม่เปิดเหรอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
หยา
ปิดเออ
เดี๋ยวไปซื้อในเวียงห้างซัดกันเลย
ไม่มันอยู่นอกรอบไง
มันนอกรอบน
นอกรอบนอก
อกรอบนั้นไปก๊อปแล้ว
โทรหาเดียว
เอาแล้วก็ย่อเกลือใส่สัก
ใจเย็น
เดี๋ยวขอโทษโทรหามันกัน
สายจ้อน
มันได้แน่เดี๋ยวกันโทรหามันกัน
โทร
เพราะเกลือแร่มันก็คือ
เอ้ยเกลือแร่ในเซเว่นไม่มีหรอ
โพแทสเซียม
เออมีกะ
โซเดียม
มีดิผงเกลือแร่อ่ะมันมีขายดิ
อ้าว
ถามเขาก่อน
ถามดูมีผงเกลือแร่ไหมครับ เพราะมันเป็นยาสามัญประจำบ้านแบบทั่วไปไงไม่ใช่ยาปฏิชีวนะมันต้องมีดิ
เนี่ยโซนนั่นน่ะโซนด้านหน้าเนี่ยดูเหล็กเนี่ยตรงดูเหล็กเนี่ย
ฮะเดี๋ยวก่อนนะถุงยางเหรอ
ใกล้ๆดูเหล็กเนี่ยมันจะมีโซนโอ้ย
ต่างๆตรงวิตามิน
ตรงวิตามินที่ขายไอเนี่ยวิตามินชะนีน่ะในเซเว่นน่ะ
พวงมาลัยเบาจังเลยคันนี้
อะไรพวงมาลัยเหรอ